ภายในปีนี้นะ ไม่น่าจะมีไม้ตัวไหนเกินตัวนี้แล้วอะนะ สวัสดีครับผม อ่ะโอเค วันนี้ก็จะมารีวิวไม้ AxForce เก้าสิบ นะฮะ เป็นไม้ใหม่ล่าสุดของค่าย Li-Ning นะฮะ ก็จะมีตัว Tiger กับ Dragon นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวของ Dragon นะคือมังกรนะฮะ เป็นมังกรจะเป็นสีฟ้า ถ้าเป็นเสือจะเป็นสีแดงนะ ก็จะเป็นมันก็จะเป็นมังกรนะ มีรูปมังกรสองด้านเนาะ ผมขอพูดคุณสมบัติของมันก่อนนะฮะ ก็ไม้ตัวนี้นะฮะ เป็นน้ำหนัก สี่ ยู เนาะที่ผมไปตีนะฮะ ที่ผมไปวัดเครื่องนะฮะ ผมขอเริ่มจาก สาม ยู ก่อนเนาะ สาม ยู อ่ะค่า swing weight อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดห้า ถือว่าเยอะนะ balance หัวอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นิดๆ สามร้อยหนึ่ง สามร้อยสอง นะ น้ำหนักมาอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดห้า นะฮะ ส่วน สี่ ยู เนี่ยก็ค่า swing weight อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ก็ห่างกัน สองจุดห้า นะฮะ balance หัวก็จะเยอะหน่อยนะประมาณ สามร้อยสาม สามร้อยสี่ นะฮะ น้ำหนักมาอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสอง ก้านของมันอ่ะ หกจุดสอง ผมวัดมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนก้านจุดหกจุดสอง ก็จริงๆฮะ แต่ว่าผมอะไม่รู้ว่าเครื่องมัน error หรือว่าสเปคที่เขาเขียนมามันอาจจะคลาดเคลื่อนนะ อันนี้สเปคที่เขาเขียนมานะฮะ น้ำหนักหัวอยู่ที่ สามร้อยเก้า ซึ่งผมวัดไม่ถึงนะ ยังไงก็ไม่ถึงไม้ลอยก่อน ซึ่งไม้ตัวนี้หัวมันไม่ได้หนักอย่างที่เขาเขาเขาเขียนนะ หรือผมอาจจะวัดผิดก็ต้องขออภัยนะที่นี้ แต่ผมว่าผมวัดไม่ผิดหรอก ตัวนี้จะเป็นก้าน ก้านค่อนแข็งนะฮะ ถ้าเป็นตัวเสือจะเป็นก้านกลางนะ ตัวนี้จะเป็นก้านค่อนแข็งก็อาจจะตียากกว่าตัวเสือนะตัวมังกร เทคโนโลยีที่เขาใส่มาผมขอพูดคร่าวๆนะ เพราะเทคโนโลยีอ่ะมันก็จะเหมือนไอตัว AxForce แปดสิบ ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ เทคโนโลยีที่ใส่มานี่คือ ที บี Nano เอ็ม ห้าสิบ Super Carbon ซึ่งวัสดุจะดีกว่า AxForce แปดสิบ นะ เพราะว่า AxForce แปดสิบ จะเป็นเอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ สี่สิบ นะ อันนี้จะเป็น ห้าสิบ แล้วก็จะเป็นวัสดุที่เกรดสูงขึ้นมานะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Box Chest Frame นะฮะ ก็จะเป็นพวกไม้ตระกูลบุกนะ บุกค่อนบุกเลยนะฮะ แล้วก็ที่เขียนมาก็จะเป็น Power Wing Head Heavy หกจุดสอง ก้าน Hard Flex ก็คือก้านค่อนแข็งนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ขึ้นได้อยู่ที่ สามสิบ ปอนด์สำหรับ สี่ ยู สาม ยู ขึ้นได้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ปอนด์เป็นกิฟ จี ห้า อ่ะ Li-Ning เริ่มเขียน จี ห้า แล้ว <laughs> เห็นไหม Li-Ning เริ่มเขียน จี ห้า แล้ว เพราะว่าปกติแล้ว Li-Ning จะเป็น เอส หนึ่ง เอส สอง อันนี้ก็เริ่มเริ่มเหมือนเพื่อนแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอพูดที่มันรู้สึกว่าเชิงซื้อของเขาอะนะ ไม้ท็อปสุดสายตระกูล AxForce นี่คือน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วฮะ เพราะว่าจะเป็นเลขเก้าเนาะเป็นไม้บุกเรือธงตัวใหม่ของ Li-Ning ปี สองพันยี่สิบสอง แฟนๆ Li-Ning ห้ามพลาดด้วยก้าน slim เพียง หกจุดสอง นะ ใช่ เล็กที่สุดเท่าที่ Li-Ning เคยทำมา วัสดุคาร์บอนเกรดพรีเมียม เอ็ม ห้าสิบ อ่ะใช่ ซูเปอร์คาร์บอนให้ความยืดหยุ่นและการคืนตัวที่ดีขึ้นเพิ่มพลังในเกมบุกนะ ก็จะเป็นไม้บุกนะ สีสันลวดลายไม้ออกมาอย่างเอกลักษณ์ มังกรฟ้าสลับลายด้วยสายฟ้า ส่วนรุ่น Tiger จะเป็นสีแดงสลับลายด้วยของลาวา อ๋อ เป็นสายฟ้ากับลาวานะฮะพรีเซนเตอร์ที่ใช้ก็จะเป็นโลจินยิวนะฮะ เป็นแชมป์โลกนะฮะ ฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ ก็เป็นน่าจะเป็นคนสิงคโปร์คนเดียวมะที่ใช้ Li-Ning นะที่ขึ้นมาได้นะไม่ค่อยมีคนสิงคโปร์ขึ้นมานะราคาตัวนี้แรงมากฮะราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ซึ่งถือว่าราคาสูงมากๆอันนี้ผมไม่รู้เป็นเพราะค่าเงินไทยอ่อนด้วยหรือเปล่าราคามันเลยสูงขนาดนี้ถ้าค่าเงินปกติอาจจะเหลือประมาณ ห้าพัน ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย ประมาณน่าจะมามากกว่า AxForce แปดสิบ ประมาณ สองถึงสามร้อย แต่นี้ขึ้นมาประมาณประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย นะถือว่าขึ้นมาเยอะนะโอเคฮะแล้วก็หลักๆที่ผมเห็นนะฮะคือตรงด้ามด้ามจับตรงนี้ครับมันจะไม่เท่ากันเห็นไหม AxForce เก้าสิบ ก้านจะสั้นกว่านะแต่ขนาดอะความยาวอะเท่ากันแต่ก้านอะจะสั้นกว่าเพราะตรงกลวยอะจะขึ้นมาเยอะหน่อยจะกินเยอะหน่อยเนาะคือตรงนี้เห็นไหมฮะก้านเขาจะสั้นกว่าเนาะไอ้ตรงกลวยตรงเนี้ยนะตรงกลวยที่เขียนว่า Li-Ning ก้านเขาจะสั้นกว่านะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรแต่มันไม่ได้มีผลการตีขนาดนั้นเห็นตรงขยักไหมฮะมันจะขยักสองครั้งเห็นปะแต่กับ Li-Ning ตัวนี้จะจะขยักแค่แค่แค่นิดเดียวเห็นไหมมันจะเป็นรูร่องแค่นิดเดียวแต่ตัวเนี้ยจะขยักสองขยักผมก็ไม่รู้ว่าถ้าขยักสองขยักแล้วมันจะดีกว่าหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมตีกันลูกตบฮะทำได้ดีฮะตามฉบับบับของ Li-Ning เลยฮะซึ่งก้านดีดมากๆฮะลูกตบถือว่าทรงพลังเลยนะตบดีกว่า AxForce แปดสิบ อีกนะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่พัฒนาน่าจะดีที่สุดของ Li-Ning และยังไม่มีตัวไหนน่าจะเทียบ Li-Ning ตัวนี้ได้เลยนะสำหรับตระกูล Li-Ning นะตบทำได้ดีฮะแรงฮะจะเห็นว่าผมตบผู้หญิงบ่อยมาก <laughs> ตบจนแบบโอเคได้ลองไม้เนาะส่วนลูกดาดเนี่ยด้วยความที่มันจะมีเหมือนอีเขาเรียกอะไรอีคิปัสใช่ไหมอีคิปัสเนี่ยจะเป็นของแบรนด์แบรนด์เจ้าตลาดนะแต่ว่าตัวเนี้ยก็มีเหมือนกันฮะเริ่มพัฒนามากันสำหรับคนที่จับดาดเนี่ยสามารถใช้นิ้วโป้งน่าจะตรงเนี้ยน่าจะช่วยนิ้วโป้งในการจับแหละเริ่มมีตัวช่วยเริ่มพัฒนามาในการตัวจับสำหรับด้ามจับที่ใช้นิ้วโป้งใช้นะฮะก็จะมีตระกูลตระกูล top top ก็จะมีกันนะของแบรนด์เจ้าตลาดนะฮะก็เริ่มมาใส่ใน Li-Ning แล้วลูกดาดก็ถือว่าทำได้ดีทำได้แรงทำได้เร็วอะลูกเซฟฮะลูกเซฟทำได้ง่ายมากๆฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เซฟที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยจับเลยนะเพราะว่าหนึ่งก้านมัน slim ฮะพอก้านมัน slim อะลูกเซฟอะมันไม่ใช้แรงเยอะก้านมันเล็กมากเพราะปกติแล้วก้านเล็กขนาดเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่ในตระกูล top เท่าไหร่เพราะว่าโอกาสหักมันเยอะกล้าที่จะทำมานะแต่ในเมื่อเขาทำมาขนาดนี้แล้วว่าผมว่าเขากล้ารับประกันว่าก้านเขาจะหักยากมากๆนะก้านเล็กคือข้อดีของมันอะช่วยในเรื่องเดทสปริงจะค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าบางทีถ้ามันดีเกินไปอะมันอาจจะควบคุมทิศทางได้ยากนะอันนี้คือข้อดีของก้านที่มันสปริงนะแต่ส่วนใหญ่ก็ชอบฮะเวลาโดนจี้ back ถ้ามีก้านแบบนี้ช่วยคอยช่วยอ่ะมันอาจจะ back ให้เรา back ได้ดีขึ้นนะแต่ก็อาจจะควบคุมยากนิดนึงนะฮะคือไม้ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับใครผมว่าจริงๆ สาม ยู ถ้าคนแข็งแรงใช้ได้สบายมากฮะแต่ที่ผมใช้จะเป็นไม้ สี่ ยู ถ้า สี่ ยู ผมว่าผู้หญิงก็ตีได้ตีไม่ยากนะฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นเริ่มจากตัวเสือก่อนเพราะเสือน่าจะตีง่ายกว่ามังกรนะฮะด้วยก้านเขาไม่ใช่ก้านแข็งขนาดนี้นะเป็นก้านกลางแต่ถ้าใครแบบเฮ้ยคิดว่าแข็งแรงอาจจะเล่นก้านเล่นตัวมังกรเลยก็ได้จะเป็นก้านแข็งหน่อยเนาะแต่ตอนนี้ตอนที่ผมไปจับอ่ะมันไม่ได้ตียากไม่ต้องปรับตัวตีง่ายมากๆครับเพราะผมลงไปตีผมแทบผมไม่ได้น็อกเลยครับผมลงไปตีแบบว่าเอออยากรู้ว่าเฮ้ยมันจะปรับตัวเข้าหาเราได้ไหมสรุปมันเป็นไม้ที่ตีง่ายมากๆผมรู้สึกว่าไม้ตัวเนี้ยไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่าผมคิดว่าปีเนี้ยภายในปีนี้นะไม่น่าจะมีไม้ตัวไหนเกินตัวนี้แล้วนะแต่ด้วยความเออราคามัน หกพันสองร้อยเก้าสิบ มันก็ต้องมีอะไรที่โดดเด่นกว่าอันอื่นนะถือว่าราคาสูงมากๆนะ Li-Ning ไม่เคยทำไม้แพงเท่านี้มาก่อนนะสำหรับไม้ปกตินะไม่รวมพวก box set พวก limited นะไม้ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะฮะมือใหม่ใช้ได้ฮะมือเก่ามือเก่าๆนี่ยิ่งควรใช้เลยฮะแต่ว่า ตีก็ต้องระวังนิดนึงเพราะไม้มันแพงนะแบบว่าเกินครึ่งหมื่นแล้วนะก็ต้องก็ต้องก็ต้องดูแลเป็นพิเศษฮะใครปะทะไม่ได้เลยนะแล้วถามว่าถ้าไม้ตัวเนี้ยถามเป็นผมผมซื้อไหมจริงๆราคามันสูงมากนะผมยังรู้สึกว่าตอนที่ผมซื้อมาขายเนี่ยสูงนะแต่มีคนซื้อฮะบอกเลยมีคนซื้อฮะราคาแต่ราคามันสูงมากๆแต่ถ้าใครรอมือสองมือสองสามเนี่ยผมว่ายากนะที่จะปล่อยเพราะมันเป็นไม้ที่ผมว่าตีเข้ามือได้ง่ายใครที่แบบหาไม้ที่ตีเข้ามือไม่ได้เลยตัวนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะตีเข้ามือแต่ถ้าถามผมซื้อไหมจริงๆก็อาจจะซื้อนะเพราะว่าหนึ่งเลยไม้มันตีง่ายมากแต่บางทีก็ลึกๆในใจนะว่าเฮ้ยแม่งก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าถ้าหักมาเนี่ยเจ็บในหัวใจนะแต่ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องเงินก็จัดเลยฮะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าผมได้รีวิวตัวเสือก็จะมารีวิวฟังนะว่าเฮ้ยมันต่างกับมังกรแค่ไหนอันนี้จะเป็นตัวมังกรผมได้ลองแค่ตัวมังกรเนาะก็ตัวนี้ราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแถมเอ็นแถมกิฟต์แถมซองและร้านผมส่งฟรีนะเฉพาะสั่งผ่านเพจนะฮะแล้วก็จะมีกางเกงฮะกางเกงที่ผมทำมาประมาณห้าสิบตัวทำมาไม่เยอะนะก็ให้ได้ใส่กันนะฮะก็ตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทนะถือว่าอย่างน้อยเออคุณเป็น เอฟ ซี แมมมอสซื้อกางเกงแมมมอสไปใส่สักตัวนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็มีทาง Shopee Lazada Line Add แล้วก็เพจนะฮะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเนาะก็สำหรับใครที่มาร้านนะฮะผมร้านเปิด สิบโมงครึ่งปิด ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ ร้านอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ด แยก หก อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดทัมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าจะเข้ามาร้านรบกวนโทรมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ฮะร้านเรามีเครื่อง swing weight แล้วสามารถมาวัดไม้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ หรือถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็สามารถรูดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ อยากจะสนับสนุนผมก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะฮะผมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ